กัดทุกคนวันนี้เด็กจังเดินเก็บไว้ <coughs> เปิดตู้คิดได้ไงกับซาซิมิกันเถอะ ทุกคนก็ดูเราสร้างบ้านไปนะครับ
นั่นมัน
<coughs>
ตัวอะไรอะ
ดูอะไรอะ
นี่ นายคงจะเจอเรื่องร้ายๆมาสินะ เจ้าหนอนน้อย อะไรนะ นายหลงทางมาเหรอ ฮะ ว่าไงนะ นายหิวแล้วงั้นเหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปหาใบ
ทำไม คิดได้ไงฟังหนอนออกด้วยอะทุกคน มันเป็นยังไงกันนี่ ยังไงกันนี่อ่ะดูต่อไปเลย
ไม้กิน กินเยอะๆนะ เจ้าหนอนน้อย ฮ่า เป็นหนอนแบบไหนนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องไปเรียนหนังสือ ไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปโรงเรียน ฟันก็ไม่ต้องอาบ น้ำก็ไม่ต้องแปรง ดีจังเลยอะ ฮะ อะไรนะ นายก็ไม่ฉลาดกันเหรอ อะไรเนี่ย เหมือนฉันเปรียบเลยอะ สงสัยเราจะเข้ากันได้นะ แต่ว่าฉันฉลาดกว่านิดนึงนะ นี่ ว่าแต่ นายมีบ้านหรือเปล่าอะ ไม่มีเหรอ
อะไรเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยอะ
งั้น ลองดูดีกว่าเนาะ ถ้าปล่อยนายไว้แถวเนี่ย อาจจะมีนกมากินนายก็ได้ เอาเป็นว่า นายมาอยู่กับฉันแล้วกันเนาะไปไปไป อ้าว ซาซิมิหายไปไหนอะ อ๋อ ลืมไป ซาซิมิไปซื้อของที่ตลาดนี่เอง เย็นๆอะน่าจะกลับ ฉันจะเอานายไปไว้ที่ไหนดีนะ อ่ะ นั่นไง งั้นนายก็ไปนอนตรงนั้นก่อนก็แล้วกันนะ เข้ากันเลย อ๋อ รู้แล้ว เขาบอกว่า ถ้าอยากให้หนอนน้อยโตเร็วๆอ่ะ ต้องใช้ความรักกับมัน งั้นเอาเป็นว่า ฉันรักนายมากๆเลยนะ นายก็จะได้กลายเป็นผีเสื้อ แล้วบินไปสู่โลกกว้างที่นายอยากที่
ทำไมหนอนหน้าตาแปลกจังเลย
สู้ๆนะ คิดังเง
คิดได้ไง
มีอะไรเหรอซาซิมิ คิดังเงนี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย อ๋อซาซิมิ ก็จะหนอนน้อยสุดน่ารักไง ทำไมมันตัวโตขนาดนี้ หรือว่ามันจะกินเยอะ แต่ว่าฉันจะไม่ได้เอาของอะไรให้มันกินเลยนะ ไม่รู้อ่ะ คิดได้ไง นายต้องเอาเจ้าหนอนเนี่ยไปไว้ที่อื่นนะ เพราะถ้าแม่มาเห็นเข้านะ นายกับฉันอ่ะต้องโดนด่าแน่ๆ แต่ว่าซาซิมิ เราแอบเลี้ยงไม่ได้หรอ เดี๋ยวมันก็โตแล้วอ่ะ เป็นผีเสื้อ แล้วมันก็บินไปแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ นี่ คิดได้ไง นายอย่าลืมสิว่า แม่ต้องเข้ามาทำความสะอาดห้องพวกเราบ่อยๆนะ แล้วถ้ามันโตขึ้นอ่ะ แบบนี้เรื่อยๆอ่ะ รับรองนะ ความแตกแน่ๆ ฉะนั้นแล้ว เอามาไปไว้ที่อื่นเถอะ คิดได้ไงนะ แล้ว เราจะเอาไปไว้ที่ไหนล่ะซาซิมิ งั้นเอาเป็นที่ที่มันเงียบๆสงบสงบสักทีแล้วก็แล้วกันนะ นี่ซาซิมิ ตรงนี้เหรอ ใช่ใช่ตรงเนี้ยทั้งเปี่ยวทั้งมืดแถมแถวเนี้ยไม่มีคนเดินอีกต่างหากฮ่าฮ่า
ไว้
งั้น
ยังไงทุกคน
ซาซิมิ ฉันขอแวะมาให้อาหารมันทุกๆวันได้ไหมอะ ฉันกลัวว่ามันจะหิวอะ อืม ได้ได้ได้ เจ้าหนอนน้อย มากินข้าวแล้ว เฮ้ยคิดังเงะ แต่ ทำไมมันตัวใหญ่จังเลยล่ะ คิดังเงะ แหมซาซิมิ ก็มันกินเยอะไง อย่าลืมสิ เราเอาอาหารมาให้มันทุกๆวันเลยนะ เออ ก็นั่นสินะ แต่ว่าทุกครั้งที่เอาอาหารมาให้มันอ่ะ มันตัวใหญ่ขึ้นทุกทีเลยอ่ะคิดได้ไงนายไม่สงสัยเหรอ ซาซิมิ ทำไมมันไม่กินเลยอะ สงสัยมันน่าจะเบื่อแล้วแหละคิดได้ไงก็นายเล่นเอาแต่ผักมาให้มันกินน่ะ ลองเปลี่ยนเป็นลูกชิ้นหมูเด้งดีไหมหรือว่าเปลี่ยนเป็นข้าวต้มหมูสับดีไหม ซาซิมิ มันมาดมฉันทำไมอะ โอ้โห อะไรนะ คือว่าทำไมมันต้องมาดมฉันด้วยอะ ฉันว่านะสงสัยมันคงจะอยากกินเนื้อคนมั้งฉันว่า แต่ว่า มันเป็นหนอนธรรมดานะซาซิมิกินแต่ผัก ซาซิมิโอ้ย คิดได้ไง มันกำลังจะลอกคราบแล้วแต่ จริงเหรอซาซิมิ ฉันบอกนายแล้วไงอีกไม่นานอ่ะมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อ คิดได้ไง ฉันว่ามันไม่น่าจะใช่ผีเสื้อแล้วแหละ นั่นน่ะสิซาซิมิผีเสื้อ มันไม่ใช่แบบนี้ซะหน่อย ว้าย
อ้าว พวกคุณกำลังจะไปไหนกันเหรอครับ อย่าลืมนะครับหนูๆน้องๆ อย่าวิ่งกันไวๆบนท้องถนน เพราะมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้จำไว้นะครับ เด็กดี เด็กดี เฮ้ย ตัวอะไรวะพี่เบ้าเฮ้ย
วายเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
หนีแล้วเข้าครับหนอยักษ์หนอยักษ์
อุ๊ย หนอนยักษ์บ้าอะไรกันคะเนี่ยบ้าหรือเปล่าคะ วาย หยุด หนอนหยุด ฉันไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ สุดยอดทำได้ไงกันครับเนี่ยใช่ใช่ใช่คุณพี่สาวเนี่ยเก่งมากๆเลยครับ อุตะ ทีแรกนะฉันก็ตกใจแหละแต่พอดีนะฉันตั้งสติได้แล้วก็เผลอพูดอะไรออกไปโดยไม่รู้ตัวนะไอเราก็บอกให้มันหยุด นอนหยุด พอดูอีกทีนะคะนอนมันหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกัน
อ๋อ อย่างนี้ก็แสดงว่าคุณมีพลังวิเศษนะสิครับ สอนผมหน่อยบ้างได้ไหมครับ เด็กดี เด็กดี
ฉันโดนงูรัด ว้าย
<coughs>
ฮัลโหล สวัสดีจ้า น้องพลอย ว่าไง
เฮ้ยลุงตู่มีแฟนชื่อว่าน้องพล
ตกลงจะคบกับลุงไหมจ้า ฮะ
อย
ลุงมีเงิน ลุงมีบ้าน ลุงมีรถ มีห้องแอร์เย็นๆ มีทรัพย์สินเงินทอง พร้อมหนี้สิน สนใจไหมจ้าน้องพลอย น้องพลอยมีค่าเทอมอย่างจ๊ะ ฮะ ว่าไง ถ้ายังไม่มีเนี่ยมากับลุงนะ มีรถยัง ฮะ มากับลุง มีลูกยัง เมากับลุง อุ๊ย แล้วเจอกันนะหน้าเซเว่น เดี๋ยวลุงซื้อน้ำเปล่าเลี้ยง โอเคไหมจ๊ะ ใกล้จะถึงแล้วล่ะจ้า น้องพลอยได้อย่างจ๊ะ5,000อ๋อ ยังเหรอจ๊ะ อย่าลืมไปลงทะเบียนนะจ๊ะ ลงปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยแหละจ้า ช้าอดหมดนะ แค่นี้นะจ๊ะน้องพลอย บายจ้า
บ้านอันแสนสุข
ฮัลโหล ว่าไง มีอะไร รายงานที่ผมสั่งทำยัง ฮะ ทำยัง อะไร มีปัญหาอะไร งบไม่พอ คุณต้องการงบกี่บาท ผมให้คุณไป500ยังไม่พออีกเหรอ จะเอาอีกกี่บาทว่ามา30 40พอไหม ฮะ อะไรนะ คุณอย่ามาขึ้นเสียงกับผม คุณเป็นใคร ผมเป็นใคร ฮะ เข้าใจนะ อ้าว แม่เหรอ ครับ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  เหมือนเดิมครับแม่ เหมือนเดิมไง เย็นเนี่ย ข้าวหน้าปลาสลิดอะ ไม่ 3 ตัวพอ 3 ตัวพอ ครับครับครับ แค่นี้นะแม่
ลุงตู่มีแม่ด้วย
อะไร แกเป็นใคร ต้องการอะไรฮะ แน่ ยังไม่ไปอีก ไป เก็บตังค์ครับ อ้าว แล้วก็ไม่บอกว่าท่อ คราวหน้าคราวหลังก็บอกกันบ้างสิ ไม่ใช่ผมบ่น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 พูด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  นี่ คุณรู้ไหมว่าทุกวันเนี่ยผมปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว มีแต่คนด่าผม ผมทำดีมาตลอดอะแต่ไม่มีใครเข้าใจผมเลย คิดแล้วหงุดหงิด เข้าใจ กี่บาทว่ามา7 บาทเพ่เฮ้ย ทำไมแพงเงี้ย เฮ้ยไป5 บาทไม่ต้องทอน ขาด2 บาท คุณขอผมกี่บาท7 บาท ผมให้คุณไปกี่บาทตะกี้เนี่ย5 บาท เหลือกี่บาท2 บาท โอเค คุณติดผม2 บาทเข้าใจนะอ้าว อย่าลืม เอามาคืนผมด้วย วันไหนก็ได้ ไม่รีบ ไปไปไปกลับไปทำงาน ฮัลโหล ป้อมเหรอ เย็นนี้ไปกินชาบูกันไหม อ๋อเค อะไรนะ หมูกระทะถูกกว่า แล้วแต่ป้อมแล้วแต่ป้อม ชวนเอ๋มาด้วยนะ สดชื่นจริงๆเลยอากาศบริสุทธิ์เนี่ย นี่ ซาซิมิ นายล้างมือแล้วหรือยังเนี่ย ทำไมต้องล้างด้วยล่ะคิดได้ไงทำไมหรอ ซาซิมิ ก่อนที่นายจะดมอะไรเนี่ยนายต้องล้างมือก่อนทุกครั้ง อ้าว ต้องล้างด้วยเหรอคิดได้ไงทำไมอ่ะนี่ซาซิมิ นายไม่รู้หรือไง ว่าตะกี้เนี่ยนายเพิ่งเข้าห้องน้ำสถานะมา สาธารณะ นั่นแหละนั่นแหละสาธารณะนั่นแหละ แล้ว ทำไมหรอคิดได้ไง เอ้าซาซิมิก็ห้องน้ำนั่นน่ะ น้ำก็ไม่ไหลทิชชู่ก็ไม่มีอย่าลืมสิว่านายอะ ไปเด็ดใบไม้ข้างทางมาเช็ดอะ อ๋อ เรื่องนั้นอะไม่ต้องห่วงหรอกคิดได้ไงใบไม้ที่ฉันเช็ดอะมันใบใหญ่นะมือฉันอะไม่เปื้อนง่ายดอก งั้นก็แล้วไปซาซิมินี่ซาซิมิ ถึงแล้วนี่ไงนี่ไง ร้านขายหน้ากากอนามัยอะที่แม่บอกให้พวกเราอะมาซื้อใช้อะ เพราะว่าที่บ้านอะมันไม่พอใช้ คิดได้ไงฉันอยากจะบอกนายว่าเงินที่แม่ฉันมาซื้ออะนี่คุณพ่อค้าครับหน้ากากเนี่ยขายยังไงครับ
เชิญเลือกได้เลยครับคุณลูกค้า มีหลายเกรดหลายขนาดให้เลือกสี เชิญเลยครับ ขอเชิญครับ ซื้อให้ไก่ ซื้อให้กา ซื้อให้หมา ซื้อให้แมว ซื้อให้มด เราก็มีขาย เชิญเลยครับ ขอเชิญครับ มีราคาตั้งแต่ 1 บาทไปจนถึง 1,000 บาท ผ้าที่เราใช้ก็มีหลายชนิดให้เลือกกัน มีทั้งผ้ากำมะหยี่ ผ้าฝ้าย ผ้าซาติน ผ้าสังเคราะห์ ผ้าไหมแล้วก็มีนะครับ และตัวนี้เลยครับเราขอแนะนำผ้านวมครับย้ายใหญ่นะ ใช้นอนหน้าหนาวก็ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเราไม่แนะนำให้ซื้อหน้าร้อนนะครับ มีหลายสีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเขียว สีดำ สีฟ้า สีน้ำตาล สีส้ม สีเหลือง สีแดง แล้วก็มีขายเช่นกันครับ อย่าบอกนะว่าคุณลูกค้าสนใจเป็นผ้านวมอ่ะ
โอ้โห เยอะแยะเลยอะซาซิมิเลือกไม่ถูกเลยอะ เออ แล้วตรงนั้นอะไรเหรอครับที่อยู่ในหีบนั่นน่ะ
อ๋อ ลูกค้าสนใจเป็นตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้แพงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นี่ ตัวนี้คือผ้าอนามัยที่ทำมาจากทองคำครับ ราคาจะสูงหน่อยนะครับ
ไหว
10,000 บาท 10,000 บาท
10,000 บาท
ใช่ครับ ชิ้นละ20,000 บาทนะ
อะไรนะครับชิ้นละ20,000 บาท
ใช่แล้วครับ 20,000 เมื่อกี้พูดผิดครับ แต่ว่ามันก็ดีนะครับ เพราะว่ามันสามารถกันฝุ่น PM 2.5 2.7 2.8 3.
ซาซิมิ แพงมากเลยของแบบเนี้ยเขาเอาไว้ขายเฉพาะคนรวยเว้ยคิดังแง่ซาซิมิ
เออไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสนใจกี่กล่องดีครับ
หนึ่งกล่องครับ
ขอบคุณมากเลยครับคุณลูกค้างั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทาสีแป๊บหนึ่งครับ
สวัสดีพี่ซินจิมะมาทำอะไรแถวนี้เหรอ เฮ้ย มาไงเนี่ย ฉันก็เดินมานะเสพพี่ซินจิมะที่ฉันไม่นับถือ แล้ว ว่าแต่ นายมาทำอะไรที่นี่ล่ะอีคือฉันก็เดินมาหาซื้อผ้าอนามัยนะสิถามได้โอ้ยถามดีๆแต่ตอบแบบนี้ นี่คุณพ่อค้าครับ ผมอยากรู้ว่าร้านเนี่ยมีอะไรที่แพงที่สุดมากอะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่แพงที่สุดในร้านเลยนะครับต้อง20,000 บาทชนะ
งั้นก็ มีเท่าไหร่ผมเหมาให้หมดเลยแล้วกันนะครับแบบ รวยอะครับ
โอ้โหจริงเลยครับคุณลูกค้าขอบคุณมากเลยนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับตอนนี้สินค้าหมดเดี๋ยวผมขอตัวไปทาสีแป๊บนึงเฮ้ย รอสักครู่นะครับเดี๋ยวคุณจะไปทำการ ไปเอามาแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ย ไม่รู้เป็นไรนะ แบบรู้สึกอยากเสียเงินเล่นๆอ่ะมีอะไรทำที่แบบอยู่ดีๆเงินหมดปะ <laughs> น้อยมีบัฟเล็กน้อยมีบัฟเล็กน้อย เจ็บใจนัก แต่โชคดีนะที่วันเนี้ยฉันพกมาแค่20,000 บาท แต่ข้างหลังฉันจะพกมาเยอะกว่านี้จำไว้
เอาละครับเรียบร้อยเลยนะครับคุณลูกค้าตอนนี้ผมได้แพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ทางโน้นครับ
เดี๋ยวก่อนคุณพ่อค้า
มีอะไรครับคุณลูกค้าทำไมครับคือผมไม่ได้เอาผ้าอนามัยไปชุบสีทองแล้วก็มาใส่หีบให้มันดูแพงแล้วก็มาหลอกขายเลยนะครับ
คือผมจะบอกว่า ร้านเนี่ยรับบัตรเครดิตไหม
อ๋อตกใจหมดเลยนะครับเนี่ยรับครับร้านเนี่ยจ่ายได้ทุกช่องทางนะครับพร้อมเปย์แอปเปย์มีหมด ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับคุณลูกค้า แล้วแวะมาใหม่นะครับ รวยแล้วเรา วันนี้เรามีตังค์กินส้มตำแล้ว
เอ๊ะ ไม่ทราบว่า พอจะมีเหลือให้พวกเราซื้อไหมอะครับ
ผมลืมไปเลยว่ายังมีลูกค้าทางนี้ด้วยนี่นา ขอโทษด้วยนะครับ ดีนะครับที่ตอนนี้ผมยังมี
ยำยำยำ